วันอังคารที่สิบเอ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใบงาน
บรรจาร
วิชา
วิดา
สังคมศึกษา
สังคมศึกษา
พุทธประวัติ
พุทธศาสนา
พุทธประวัติ
พุทธศาสนา
คือ
คือ
ประวัติ
ประวัติ
เรื่องต่างๆ
เรื่องต่างๆ
ของ
สอน
พระโคตมะ
กระทรวงสาธาร
พุทธเจ้า
ณสุขเจ้า
ตลอดถึง
ตัด ตลอดถึง
เรื่องราว
เรื่องราว
ต่างๆ
ต่างๆ
ของบุคคล
ตามปิดตนและ
สถานที่
สถานที่ ที่
เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้อง
กับ
กับ
พระพุทธเจ้า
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 มี
บี
พระนาม
ตาม
เดิมว่า
เติมว่า
สิทธัตถะ
จิตตะ
ในปีที่
ตามปีที่หก
ของการ
ตาตาน
เสด็จ
เจเจ
ออกผนวก
ตาปันตัว
ของ
ขอ
พระสิทธัตถะ
พระจิตตะ
ซึ่ง
ซึ่ง
พระองค์
พระพล
พระองค์ พระชน
พระพล
มายุ
ดารุ
มายุ
ดาหุ
มายุ
ดาหุ สามสิบห้า
พรรษา
ตันตา
พระองค์
พระพล
ทรงรู้
ดันรู้
ทรงรู้
ตุงนู
แจ้ง
น่าน
แจ้ง
แจ้ง
ในญาณ
จันยาง ตาบ
คือ
จือ ยะ
ยามต้น
ดามต้น
ทรงบรรลุ
ตุนบานรู้
บุพเพ
ปุเม
นิวาสา
ดิวาดา
นุ นุต
นุ
ส
ตะ
ติ
ติ
ญาณ
ดาน ตือ
คือ
ตือ
ทรง
ต้น
ละลึก
ตาติ
ชาติ
ตา
ใน
ได
อดีต
ตาจี
ทั้ง
ฉัน
ของตนเอง
ตอนคนเทนเด
ผู้อื่น
พูดถึง
ได้
ด้าน
ยามสอง
ตามต่อ
ทรงบรรลุ
จนบรรลุ
จุ
จุ
ตู
ตู
ปะ
ปะ
ปา
ตา
ปา
ปา
ตะ
ตะ
ยาน
จาน
คือ
คือ
การรู้
การดู
เกิด
เดเน
ดับ
ตับ
ของ
หอ
สัพ
ตับ
พะ
ปะ
สัตว์
จัด
ทั้งหลาย
ตะดาน
ยามสาม
ตามตา
ทรงบรรลุ
จนบรรลุ
อา
อา
สะ
ตะ
วัก
วั
ขะ
ตะ
ยะ
ยะ
ยาน
ดาน
คือ
ลือ
รู้
ลือ
วิธี
ทีที
กำจัด
จำตัน
กำจัด
จำตัด
กิเลส
ติเย
ด้วย
ด้วน
อริย
ตาดีค่ะ
สัจสี่
ตาดี ปาเป็นห้า